สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมข้างหลังผมคือภูลังกานะครับวันนี้ผมมาเดินป่าคุณผู้ชมวันนี้ผมตื่นเต้นมากเจอสมุนไพรตัวใหม่ครับแถมเป็นผักด้วยเป็นดอกไม้ที่คนตามหากันเยอะมากเลยนะครับไม่ใช่จะเจอง่ายๆนะคุณผู้ชมนะเขาเป็นทั้งยาด้วยเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งไม้ประดับด้วยคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับถ้าใครเจอนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ อันนี้คือต้นดอกดินครับคุณผู้ชมครับที่หลายๆคนตามหากันไม่คิดว่าจะมาเจอจริงๆคุณผู้ชมเต็มป่าเลยอันนี้คือต้นดอกดินสีแดงครับสามารถกินได้นะเอาไปทำเป็นยาก็ได้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในอีกครับกำลังขึ้น เยอะมากเห็นไหมเล็กๆเนี่ยเหมือนดอกบัวเลยคุณผู้ชมคล้ายๆดอกบัวเลยครับตรงนู้นก็มีแต่เข้าไปลำบากนิดนึง เวลาเราไปเที่ยวน้ำตกเราจะเจอกันนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกตามป่าที่ชื้นๆหน่อยจะเจอ นี่ครับคุณผู้ชมดอกดินเรามาดูก่อนเลยคุณผู้ชมครับว่าเอาไปใช้ทำยาอะไรได้บ้างนะครับทั้งต้นและดอกของเขาใช้เป็นยาชงกินแก้เบาหวานตัวนี้เอาไปบดนะครับไปตากแห้งจะไปชงเป็นชาแบบทั้งต้นเลยหรือว่าเอาไปบดผงก็ได้จะไปทำเป็นแคปซูลก็ได้ครับสรรพคุณต่อมาทั้งต้นมีรสขมเป็นยาเย็นมีพิษเล็กน้อยออกฤทธิ์ต่อปอดและไตและระบบทางเดินปัสสาวะเป็นยาขับพิษร้อนถอนพิษไข้ทำให้เลือดเย็นทั้งต้นยังใช้แก้อาการเจ็บคอคออักเสบต่อมทอนซิลอักเสบช่วยแก้อาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนอกจากนี้ยังเอามาแช่น้ำมันงาเป็นยาแก้โรคผิวหนังได้ด้วยครับคือใช้เป็นยาภายนอกก็ได้เป็นยาภายในก็ได้คุณผู้ชมจะกินจะทาได้หมดเลยนอกจากนี้ยังช่วยรักษาฝีบนผิวหนังได้แก่ฝีภายนอกโดยการนำดอกสดนะครับนำมาตำกับน้ำมันงาเล็กน้อยแล้วนำมาพอกบริเวณแผลที่เป็นฝีครับปัจจุบันยังมีคนเอามาใช้รักษาสิวด้วยนะคุณผู้ชมนะดีมากๆเลยสรรพคุณต่อมาทั้งต้นนะครับยังใช้แก้แมลงกัดต่อยได้ด้วยยังใช้ดื่มเป็นยาแก้บวมช่วยแก้อาการปอดบวมได้ทั้งต้นของเขายังเอามารักษาโรคกระดูกอักเสบไขกระดูกอักเสบด้วยการใช้ต้นสดสามสิบกรัมมาตำคั้นเอาผสมกับผงชะเอมห้ากรัมครับนำไปต้มน้ำรับประทานได้วิธีต้มถ้าใช้ต้นแห้งก็ใช้สักประมาณ สามถึงสิบ กรัมนำมาต้มน้ำดื่มรับประทานเป็นยาเอามาใช้เป็นยาภายนอกก็ให้ใช้ต้นสดนำมาตำพอกบริเวณที่เป็นคนที่เป็นฝีเป็นสิวเอาต้นสดๆนี่แหละมาตำพอกได้เลยนอกจากนี้ดอกดินแดงนะครับดีต่อสุขภาพนะเพราะว่ากินแล้วจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มีคนเอาไปทำขนมด้วยนะครับหรือว่าเอาไปตำแล้วก็ไปซาวใส่ข้าวให้ข้าวมีสีเป็นม่วงๆแดงๆนี่แหละคุณผู้ชมบางคนก็ไปทำเป็นขนมดอกดิน ผมไม่แน่ใจว่าหัวเง่าเขาเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกก่อน เป็นเง่ายังไงอะพี่ติ
มีหัวไหม
ไม่มีนะ
จะรากเหรอ
มีแต่รากธรรมดา จะเจอเฉพาะฤดูฝนนะครับ สวยมากๆเลย หัวน้อยๆเนาะ
ก็มีแต่ มีหัวน้อยๆ
ดูดอกของเขาคุณผู้ชม จะคล้ายๆดอกกล้วยไม้ เอาไปทำขนมก็ได้ เอาไปหม่าข้าวก็ได้ เขาเรียกว่าหม่าข้าวหม่าให้เป็นสีน้ำตาล จะคล้ายๆข้าวข้าวก่ำนะ ข้าวก่ำบานเฮานะ ถ้าไม่มีข้าวก่ำก็ใช้ต้นดอกดินนี่แหละคุณผู้ชม เอาไปทุบๆๆๆๆแล้วก็ไปหมักได้เลย เป็นทั้งยาด้วย สวยมากๆ เป็นสมุนไพรที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งเลย ก็หลักๆเลยให้เรื่องแก้โรคเบาหวานนะครับ แก้ฝี หรือว่าคนที่เป็นสิวก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ดื่มบำรุงกำลังบำรุงร่างกายก็ได้คุณผู้ชมครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ฝากไว้ด้วยสมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับ กับต้นดอกดินสวยๆครับ สวัสดีครับ